สวัสดีค่ะโบนะคะที่ปรึกษาการขายบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะและวันนี้นะคะเช่นเคยค่ะโบก็ประจำการที่สำนักงานใหญ่นะคะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะและวันนี้นะคะโบมาพร้อมกับแบรนด์เด็ดแบรนด์ดังนะคะขวัญใจชาวไทยทั้งประเทศเลยนะคะและวันนี้ค่ะโบมาพร้อมกับสุดหล่อทั้งสองคันนี้เลยนะคะบอกไว้เลยนะคะว่าทั้งสองคันนี้หล่อไม่แพ้กันแน่นอนเลยนะคะเป็นรุ่นรถที่ใกล้เคียงกันนะคะแต่บอกไว้เลยว่าเป็นรุ่นปีเดียวกันนะคะใครชอบแบบไหนรอดูได้เลยค่ะและเรามาเริ่มต้นกันที่พี่หล่อฝั่งซ้ายกันเลยนะคะมาเลยค่ะและสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo Smart Cab สองจุดห้า อี รุ่นปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นตัวแรกๆเลยนะคะที่ทำเป็นรุ่น Smart Cab ออกมานะคะนั่นก็คือเปิดแคปได้ขึ้นลงได้ง่ายๆสะดวกสะดวกนั่นเองนะคะมาเริ่มที่ฝากระโปรงกันเลยนะคะสีของคันนี้บอกไว้เลยนะคะว่าสีเด็ดมากเลยนะคะสีเด็ดมากเป็นสีออกโทนน้ำตาลนะคะใครที่ชอบแบบรถที่รักษาง่ายนะคะต้องโทนนี้เลยนะคะและมาดูกันที่ฝากระโปรงเลยนะคะฝากระโปรงของเขานะคะรุ่นนี้นะคะมีอินเตอร์คูลเลอร์ที่ด้านบนมาให้ด้วยนะคะนั่นก็คือช่วยระบายความร้อนนั่นเองนะคะและสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขานะคะคิ้วด้านหน้าก็จะให้มาแบบโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็ตาสัญลักษณ์ของ Toyota มาที่ตรงกลางเด่นๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะบอกไว้เลยว่าคันนี้หล่อแน่นอนค่ะและสำหรับตาไฟหน้าของเขานะคะเป็นตาไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะนั่นก็คือให้ความส่องสว่างในตอนกลางคืนนะคะแน่นอนค่ะว่ารุ่นนี้สว่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวมาชมกันที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างของตัวรถมาให้นะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะส่วนด้านข้างนะคะตัวอักษรของเขานะคะก็จะให้มาแบบ Hilux ดี โฟร์ ดี นะคะนั่นก็คือแจ้งรุ่นนะคะเป็น Toyota Hilux Vigo นั่นเองนะคะและที่เด็ดเลยนะคะมาดูกันค่ะที่ล้อแม็กของเขานะคะล้อแม็กของรุ่นนี้นะคะเป็นแม็กออกโทนสีเทานะคะเป็นแม็กเทานะคะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะให้ขอบยางมาถึงขอบสิบหกกันเลยทีเดียวนะคะดอกยางแน่นๆแบบนี้นะคะใช้งานอีก สามสี่ ปียังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะค่ะและที่กระจกมองข้างของเขานะคะก็จะให้ครอบโครเมียมแบบนี้นะคะมาเพิ่มความเท่ความหล่อกันอีกนิดนึงนะคะและสำหรับคันนี้นะคะที่ครอบมือเปิดของเขานะคะก็จะให้ครอบโครเมียมมาอีกเช่นกันนะคะซึ่งลงตัวทั้งกระจกมองข้างและที่เปิดประตูนะคะและคันนี้ค่ะเป็นฟิล์มเงานะคะ ตัดมากับตัวรถโทนสีน้ำตาลนะคะ ได้อย่างลงตัวกันสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดแวะให้ชมกันนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Smart Cab Open Cab นะคะ สามารถเปิดเพิ่มความกว้างได้ถึง เก้าสิบสอง องศากันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเปิดขึ้นลงใช้งานสะดวกสะดวกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะที่ด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาที่ฝาท้ายแบบนี้นะคะ ซึ่งยังไม่ปรับลุคนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะยังเป็นไฟเบรกดวงที่สามที่ฝาท้ายนะคะ และแจ้งรุ่นแจ้งยี่ห้อมานะคะ ที่ฝาท้ายแบบนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Vigo นะคะ และตัว E นะคะ ก็จะติดมาให้ตัวอักษรครบทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ และที่ไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector เช่นเดียวกับไฟหน้านะคะ เพิ่มความส่องสว่าง และชัดเจนเวลาอยู่บนถนน ตอนกลางคืนชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่มือเปิดฝาท้ายนะคะ ก็ยังมีครอบโครเมียมมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวโบพาไปดูออปชั่นภายในกันนะคะ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องยนต์กันนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอากาศจะร้อนกันนิดนึงนะคะ ที่ภายนอก แค่นี้เองนะคะ สตาร์ทแล้วนะคะ โบขอ test แอร์กันนิดนึงนะคะ แอร์ยังเป็นระบบแอร์แบบ manual นะคะ นั่นก็คือปรับความแรงลมแยกต่างหากนะคะ ปรับอุณหภูมิแยกต่างหาก และปรับทิศทางลมได้ถึง สอง ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ ยังสามารถเล่น ซี ดี ได้นะคะ เอ็ม พี สาม ได้ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ครบเลยนะคะ และมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ถึง สอง ช่องกันเลยทีเดียวนะคะ ที่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้มีไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ และสำหรับโทนภายในของเขานะคะ จะมาพร้อมกับโทนสีเทาตัดกับสีเบจนะคะ ตัดมาได้อย่างเท่มากๆเลยนะคะ ลงตัวมากๆเลย และคันนี้นะคะ ควบคุมด้วยระบบ central lock นะคะ และสามารถปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นปรับขึ้นลงไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะคะ เพียงคุณกดปุ่มก็จะปรับขึ้นลงเองได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆสะดวกสะดวกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะแบบกำมะหยี่นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ โทนสีเบจให้มาได้แบบนุ่มนวลมากๆ ลงตัวมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าเท่ก็ได้นะคะ จะบอกว่าดูหรูหราก็ได้ ไปในทิศทางเดียวกันได้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะ ใครที่มี gift set หรือว่ามีอุปกรณ์ที่แบบต้องพกพาเดินทางไปแบบ พอจะขึ้นรถมีกระเป๋าหน่อย มีขวดน้ำหน่อยนะคะ หรือว่าจะมีแก้วน้ำนะคะ เราก็จะมีช่องวางของให้แบบเยอะจุใจมากๆเลยนะคะ ดูอย่างที่คอนโซลด้านหน้าได้เลยนะคะ มีช่องเก็บของมาให้ถึงสองช่องตรงนี้นะคะ และอีกหนึ่งช่องตรงนี้นะคะ ช่องเก็บของแบบจุใจมากๆเลยค่ะ และที่พักแขนของเขานะคะ ให้ช่องเก็บของมาได้อย่างกว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปนั่งที่เบาะหลังกันนะคะ ว่าคันนี้กว้างหรือเปล่านะคะ ไปพิสูจน์กันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเบาะของเขานะคะ ให้มาได้แบบกว้างมากๆ ใหญ่มากๆเลยนะคะ นั่งได้สบายสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตั้งแต่รีวิวมานะคะ เรียกได้ว่า Toyota Hilux Vigo เนี่ยเขาจะทำเบาะแคปมานะคะ ด้านหลังให้มีเบาะพนักพิงแบบนี้นะคะ ที่นูนสุดๆ นูนกว่ารุ่นอื่นนะคะ เรียกได้ว่าพิงแล้วนั่งแล้วสบายแน่นอนเลยนะคะ และคันนี้นะคะมี ไฟส่องสว่างในเก๋งมากถึง สอง จุดกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานสะดวกออปชั่นก็ยังครบครันอีกนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูที่ห้องเครื่องกันนะคะ เรามาดูกันที่เครื่องยนต์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ และคันนี้นะคะให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ สี่ สูบเรียงแถว สิบหก วาล์วนะคะ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากจะเติมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะคะ ไบโอดีเซล บี ห้า ยังใช้งานได้ด้วยนะคะ ส่วนระบบจ่ายน้ำมันนะคะ ระบบจ่ายน้ำมันยังเป็นแบบหัวฉีด Direct Injection Common Rail นะคะ ในระบบ Common Rail Tech นะคะ นั่นเองเรียกได้ว่าทั้งแรงและประหยัดน้ำมันกันสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวปิดให้ชมความหล่อกันอีกรอบนึงนะคะ และใครที่อยากจะฟังราคาคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปชมความหล่อกันอีกคันนึงนะคะ ว่าคันข้างๆเรานะคะ จะหล่อกันแค่ไหนนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab สองจุดห้า จี นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปของรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะจะแตกต่างจากคันแรกนะคะ นั่นก็คือปรับโฉมกระจังหน้ามาแล้วนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ก็คือจะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ Minor Change แล้วนั่นเองนะคะ และอินเตอร์คูลเลอร์ด้านบนของฝากระโปรงเขานะคะ ก็จะให้มาที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับคันนี้และคันนี้นะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector อีกเช่นเคยนะคะ กับคันแรกนะคะ และสำหรับคันนี้ก็ยังมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปต่อกันที่ด้านข้างกันนะคะ และสำหรับด้านข้างของคันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแม็กเลยนะคะ แม็กของรุ่นนี้นะคะ เป็นแม็กสีเทานะคะ เป็นแม็กสีเทารมดำ เป็นแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ซึ่งให้ความใหญ่มาถึงขนาดขอบ สิบหก กันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ใช้งานอีก สามสี่ ปีไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนค่ะ และที่ด้านข้างของคันนี้นะคะ จะแตกต่างจากคันแรกนะคะ นั่นก็คือที่กระจกมองข้างของเขานะคะ จะมีครอบโครเมียมมาให้แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงรุ่นนะคะ แต่งเดิมจากโรงงานเลยนะคะ และมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นตัวเตี้ยนะคะ เป็นแคปเตี้ยนะ แต่ว่า มีแต่งบันไดด้านข้างนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานไปอีกขั้นนะคะ และที่มือเปิดประตูของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นมือเปิดแบบครอบโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้หล่อมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวโบพาไปดูกันที่ท้ายรถกันนะคะ ว่าของเขาเนี่ยจะต่างจากคันแรกกันไหมนะคะ เมื่อมาดูที่ด้านท้ายของคันนี้กันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากคันแรกเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นตัวแชมป์ไฟเบรกดวงที่สามของเขานะคะ ก็ยังอยู่ที่ฝาท้ายอีกเช่นกันนะคะ และครอบมือเปิดของเขาก็จะเป็นครอบมือเปิดแบบโครเมียมนะคะ และคันนี้นะคะ ตาสัญลักษณ์ก็คล้ายๆกันค่ะ กับคันก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือ Toyota Hilux Vigo แชมป์นะคะ แต่ว่าแจ้งรุ่นว่าแชมป์ตรงนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นด้วยตัวอักษรสีแดงนั่นเองนะคะ และแจ้งรุ่นด้วยตัว G นะคะ นั่นก็คือตัวท็อปนั่นเองค่ะ แต่ว่าคันนี้จะแตกต่างอีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นก็คือที่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของคันนี้นะคะ ออกแบบมาใหม่นะ เป็นไฟท้ายแบบ Minor Change นั่นเองนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ multi reflector นะคะ แต่ว่าปรับโฉมมาใหม่นะคะ ซึ่งต่างจากรุ่นเดิม เพราะว่าทำเป็นไฟท้ายแบบสองชั้นมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ออปชั่นภายในกันนะคะ ว่ามีเพิ่มอะไรมาบ้างนะคะ และเรามาดูกันที่กระจกกันก่อนเลยนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ และปรับขึ้นลงด้วยระบบอัตโนมัติฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะมาดูกันที่พวงมาลัยกันเลยนะคะ พวงมาลัยเขาจะแตกต่างจากคันแรกนะคะ นั่นก็คือเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ และเพิ่มความโดดเด่นกันด้วยอุปกรณ์ตกแต่งก็คือตัวครอบสีเทานะคะ แบบนี้มาให้นะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งพลาสติกสีเทามาให้ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้นะคะบอกไว้เลยค่ะ มีแอร์แบ็กกันถึงสองลูกกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งข้างกันเลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะก็ยังเป็นระบบแอร์แบบเดิมนะคะ นั่นก็คือเป็นระบบแอร์ manual ค่ะ ปรับความแรงลมนะคะ ปรับแยกอุณหภูมิ และช่องแอร์ได้สองช่องเช่นกันกับคันแรกนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเครื่องเสียงของเขานะคะ บอกไว้เลยว่าครบครันไม่แพ้กับคันแรกเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี หรือแม้กระทั่ง เอ ยู เอ็กซ์ ได้เช่นเคยนะคะ และสำหรับคันนี้ก็มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะคะ ส่วนภายในนะคะโดยรวมแล้วนะคะ ก็ยังคล้ายคลึงกับคันแรกอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งมานั่นก็คือตัวครอบสีเงินหรือสีเทาแบบนี้มาให้นะคะ และคันนี้ก็เป็นโทนแบบเดียวกันกับคันแรกนะคะ นั่นก็คือเป็นโทนสีเทาตัดกับสีเบจนั่นเองนะคะ ให้อารมณ์แบบหล่อเท่และก็นุ่มนวลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะคะว่าด้านหลังกว้างเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ขึ้นลงง่ายใช้งานสะดวกนะคะ เพราะว่าคันนี้มีบันไดด้านข้างมาให้ค่ะ และเช่นเคยนะคะ พิสูจน์แล้วนะคะว่าคันนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังกว้างจริงๆนะคะ และตัวเบาะเองนะคะ ขนาดของตัวเบาะนะคะ เรียกได้ว่าขนาดของความกว้างนี่คือกว้างมากๆ นั่งได้สบายมากๆ และอีกอย่างนะคะ ที่เหนือชั้นกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัวพนักพิงนะคะ เรียกได้ว่านั่งแล้วสบายค่ะ นุ่มนะคะ ให้ความนุ่มนะคะ แล้วก็สีภายในนะคะ เป็นสีโทนเบจนะคะ ดูแล้วสบายตามากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้มีไฟส่องสว่างภายในเก๋งมาให้ถึง สอง จุดเช่นกันนะคะ นั่นก็คือด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ภายในนะคะ แจ้งออปชั่นครบแล้ว เดี๋ยวโบพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะคะ ว่าห้องเครื่องเขาจะเด็ดจะโดนแค่ไหนนะคะ รุ่นนี้นะคะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตะก้องแวะซูมไปที่แผ่นเพจนะคะ แล้วก็แผ่นมอกของเราเลยนะคะ อยู่ครบทุกจุดจริงๆเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการทำสี แล้วก็มีวารันตีให้ด้วยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนเลยนะคะ ดูที่คานหน้าของเขาได้เลยนะคะ ว่ายังมีตัวเลขซึ่งแสดงคานหน้ามาแบบนี้นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ สี่สูบเทอร์โบเรียงแถวนะคะ สิบหก วาล์วนะ เป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากจะเติมน้ำมันนะคะ ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ยังสามารถใช้ไบโอดีเซล บี ห้า ได้ด้วยนะคะ และระบบจ่ายน้ำมันเช่นเคยค่ะ เป็นหัวจ่าย Direct Injection Common Rail นะคะสำหรับคันนี้เรียกได้ว่าทั้งสองคันนะคะ ออปชั่นไม่แพ้กันเลยนะคะ ใครที่รอราคาอยู่ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวปิดให้ชมความเท่กันอีกนิดนึงนะคะ มาค่ะ เรามาฟังราคาของพี่หล่อทั้งสองคันกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Toyota Hilux Vigo Smart Cab สองจุดห้า อี รุ่นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันสีน้ำตาลหล่อๆ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะ นอกจากจะฟรีดาวน์ได้แล้วนะคะ คุณยังสามารถรับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันไปได้เลยนะคะ และเราไปดูกันที่พี่หล่อคันถัดไปนะคะ ว่าราคาเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มาค่ะ มาที่ Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab สองจุดห้า จี เป็นตัวท็อปของรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับคุณลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ไปได้เลยเช่นกันนะคะ และทั้งสองคันค่ะ เงื่อนไขการออกรถไม่ยุ่งยากเช่นกันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพค้าขายพนักงานบริษัท หรือแม้กระทั่งเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเพียงอย่างเดียว คุณก็สามารถเป็นเจ้าของทั้งสองคันนี้ได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณทำอาชีพเกษตรกรนะคะ เอกสารที่ใช้แค่ สองสาม อย่างเท่านั้นเองค่ะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะสำเนาโฉนดที่ทำกิน หรือจะแนบทะเบียนเกษตรกรแทนก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะเรามีบริการทำสัญญาให้คุณถึงที่บ้านเลยนะคะ เตรียมเอกสารรอทำสัญญาที่บ้านได้เลย อยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยไปทำสัญญาให้ถึงที่บ้านค่ะ และวันนี้เรามีบริการจัดส่งรถด้วยรถสไลด์ออน ส่งรถให้คุณถึงที่หน้าบ้านฟรีนะคะ ขอแจ้งไว้เลยว่าฟรีค่ะ ถ้าดูคลิปรีวิวนี้แล้วชอบนะคะ โทรหาโบได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด ค่ะสำหรับรีวิวรถหล่อรถเท่ทั้งสองคันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ